ทุกเสียงลือ ทุกเงามืด ทุกความรู้สึกที่ทำให้ขนลุก เราไม่ได้มองมันเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คือร่องรอยที่จะพาไปสู่ ทฤษฎีหลอนที่คุณไม่เคยรู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน มีใครชอบไปเที่ยวป่าบ้างครับ บางคนบอกว่าป่าให้ความสงบ ให้กลิ่นของดิน และเสียงของธรรมชาติที่คนเมืองไม่มีวันสัมผัสได้ แต่คุณเคยคิดไหม ถ้าวันหนึ่ง คุณเดินลึกเข้าไปในป่าที่เงียบเกินไป ไม่มีเสียงนก ไม่มีแมลงสักตัว แล้วคุณเจอสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เช่น โลงศพที่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน คุณจะทำยังไง จะเปิดดูไหม หรือจะรีบเดินหนี ผมชื่อบอยครับ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับผมโดยตรง แต่เกิดกับนัทเพื่อนสนิทของผม นัทเป็นคนชอบเที่ยวแนวธรรมชาติ พวกเดินป่า กางเต็นท์ หรือปีนเขา แต่เขาไม่ใช่พวกสายลุยสุดโต่งอะไรหรอกนะครับ แค่ชอบความเงียบ ชอบอากาศเย็นๆที่ไม่มีคน จนกระทั่งปีที่แล้วเขาชวนเพื่อนในกลุ่มไปเดินป่าที่จังหวัดทางภาคเหนือแห่งหนึ่ง ซึ่งผมขอไม่ระบุชื่อดีกว่า เขาบอกว่ามันไม่ใช่เส้นทางเดินป่าที่มีชื่อเสียงหรืออยู่ในอุทยานอะไร เป็นเหมือนทางเก่าของชาวบ้านที่ใช้ลัดผ่านเขาไปอีกหมู่บ้าน มีคนในพื้นที่บอกว่าถ้าเดินไปจนสุดทาง จะมีลำห้วยน้ำใสอยู่กลางป่า จุดนั้นเงียบมาก ไม่มีใครไปตั้งแคมป์ เพราะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และต้องเดินเข้าไปลึกกว่า 3 ชั่วโมง นัดกับเพื่อนอีก3คนตั้งใจจะเดินเข้าไปค้างคืน1คืนแล้วกลับ แต่สุดท้ายมีเพียงนัดคนเดียวที่กลับออกมาจากป่านั้นในสภาพที่ไม่เหมือนเดิม วันนั้นเขาเริ่มเดินทางตอนเช้า บอกว่าฟ้าโปร่งไม่มีอะไรผิดปกติ พวกเขาขับรถไปจอดไว้ที่ลานดินของชาวบ้าน แล้วเริ่มเดินตามทางลัดที่ชาวบ้านบอก ตอนแรกมีร่องรอยของคนผ่าน มีเศษขวดพลาสติก มีรอยรองเท้าเก่าๆ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป เสียงหมา เสียงคน มันก็เริ่มหายไป เหลือแต่เสียงแมลงกับลมที่ลอดต้นไม้ เขาบอกว่าป่านั้นมันแปลกตรงที่ ตอนเที่ยง แสงยังลอดเข้ามาได้อยู่เลย แต่พอถึงบ่ายสาม ทุกอย่างมันมืดลงแบบกระทันหันเหมือนเมฆบังฟ้า แต่พอมองขึ้นไป กลับไม่เห็นเมฆสักก้อน มีแค่ยอดไม้สูงๆที่บังแสงจนแทบมืด ระหว่างนั้นหนึ่งในเพื่อนชื่อเอก็เริ่มพูดขึ้นว่า เหมือนได้กลิ่นอะไรแปลกๆ นัดเล่าว่า กลิ่นมันเหมือนกลิ่นสนิมหรือเลือดที่เก่ามากคล้ายตอนจับเหล็กเก่าขึ้นมาดม แต่ตอนนั้นทุกคนก็ยังคิดว่าคงมีซากสัตว์ตายอยู่แถวนั้น จนกระทั่งถึงตรงลานดินโล่งๆกลางป่า นัดบอกว่า จุดนั้นไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยสักต้น เป็นพื้นที่ขนาดประมาณสนามบาสครึ่งหนึ่ง แต่พื้นแข็งและแห้ง พอพวกเขาเดินเข้าไปกลางลาน เสียงแมลงที่ร้องอยู่ตลอดทาง มันหยุดพร้อมกันหมดเลย ตรงกลางลานนั้น มีโลงศพไม้อยู่ใบหนึ่ง วางอยู่เฉยๆไม่มีอะไรคลุม เป็นไม้เก่าที่สีคล้ำและขึ้นราดูเหมือนอยู่มานาน แต่แปลกคือ มันไม่มีร่องรอยว่ามีคนเคยเผาหรือขุดหรือขนย้ายอะไรทั้งนั้น เหมือนมีใครเอามาวางไว้เฉยๆแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพื่อนของนัทชื่อจูนพูดขึ้นว่า ของจริงเหรอวะ ไม่ใช่โลงฝังผีในงานหนังเหรอ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆทุกคนก็เงียบ ตรงฝาโลงมีรอยข่วนจากข้างใน เหมือนมีคนพยายามเปิดออก นัทบอกว่ารอยนั้นไม่ใช่รอยสัตว์ เพราะเป็นรอยนิ้วมือชัดๆ5 รอยเรียงกัน เหมือนคนข่วนไม้เต็มแรง จังหวะนั้นเองที่เอซึ่งยืนอยู่หลังสุดพูดว่า กูว่ามีคนอยู่ข้างในนะ ทุกคนหันไปมองหน้ากัน ไม่มีใครพูดต่อสักคำ พวกเขาพยายามใช้ไม้เคาะดู เสียงมันปั่นเหมือนไม่ได้กลวง แต่พอเอาหูแนบฟัง นัทบอกว่าเขาได้ยินเสียงคล้าย ขยับ เบาๆ เหมือนอะไรบางอย่างขูดกับไม้จากข้างในแล้วก็หยุด ไม่มีใครกล้าเปิดดู พวกเขาเริ่มถอยออกมา แต่ระหว่างนั้นกลิ่น ที่ได้กลิ่นตั้งแต่ตอนต้น มันแรงขึ้นมาก แรงจนแสบจมูก และรู้เลยว่ามันไม่ใช่กลิ่นสัตว์ตายแน่ๆ นัทบอกว่าเป็นกลิ่นที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ไม่ใช่กลิ่นเลือด ไม่ใช่กลิ่นศพ แต่มันเหมือนกลิ่นของคนที่อยู่มานานจนเนื้อเริ่มละลาย จูนเริ่มร้องจะกลับ ส่วนเก่งอีกคนพูดว่า เดี๋ยวก่อน ถ้ามีคนอยู่จริงๆ เราต้องช่วยนะ แต่ยังไม่ทันจะเดินไปถึงโลง เสียงบางอย่างก็ดังมาจากข้างใน เสียง ตึง หนึ่งครั้ง เหมือนคนกระแทกฝาโลง จากนั้นทุกอย่างเงียบสนิท นัดบอกว่าทุกคนยืนนิ่งอยู่เกือบนาที ไม่มีใครพูดอะไร แล้วก็เริ่มเดินถอยหลังออกมาอย่างช้าๆ แต่พอจะหันหลังกลับ ทางเดินที่พวกเขาเข้ามา มันไม่เหมือนเดิม เมื่อกี้ยังเป็นทางดินเรียบที่เดินเข้ามาได้ชัด แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยหญ้าและต้นไม้รกๆ เหมือนเป็นป่าคนละที่ เอพูดว่า เมื่อกี้มันยังไม่มีนี่หว่า แล้วลองเดินย้อนกลับไปดู แต่ยิ่งเดิน ลานที่มีโลงศพกลับยิ่งห่างออกไป ทั้งที่ดูเหมือนอยู่ที่เดิม พวกเขาเริ่มรู้แล้วว่า หลงทาง นัดพยายามเปิด GPS ในมือถือ แต่ไม่มีสัญญาณ เวลาตอนนั้นราวๆ 5 โมงเย็น แสงเริ่มน้อย เสียงในป่ากลับมาร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม มันเหมือนเสียงแมลงร้องจากที่ไกลๆ แล้วค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ จนกลายเป็นเสียงรอบทิศทาง เหมือนพวกมันกำลังจ้องอยู่ เก่งพูดว่าให้ตั้งเต็นท์ค้างก่อน เพราะเดินตอนมืดไม่ได้แน่ แต่ไม่มีใครอยากกางเต็นท์ตรงที่เห็นโลงศพแน่นอน พวกเขาเลยเดินออกไปห่างจากลานนั้นอีกราว 200 เมตร จนเจอเนินดินสูงๆที่พอจะปลอดภัย ตอนนั้นนัดบอกว่า เขาไม่พูดกับใครเลย แค่จ้องไปทางที่มืดๆระหว่างต้นไม้ มันเหมือนมีเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา แต่พอมองตรงๆ กลับไม่เห็น เหมือนเวลาเราเห็นเงาคนผ่านหางตา แล้วพอหันไปมันไม่มีอะไร จูนพูดเบาๆว่า กูว่าเรากลับกันเถอะพรุ่งนี้เช้า ไม่ต้องไปหาลำห้วยมันแล้ว ทุกคนเห็นด้วย คืนนั้นพวกเขาก่อกองไฟตรงกลาง แล้วนั่งรวมกันเงียบๆ ไฟในกองเริ่มไหม้ช้าๆ เหลือแต่เปลวสีส้ม นัดบอกว่าตอนเวลาประมาณเที่ยงคืนเขารู้สึกเหมือนมีเสียงลากของหนักอยู่แถวลานดินข้างล่าง เสียงเหมือนมีคนลากไม้หรือของแข็งๆผ่านดินแห้งๆ เขาลุกขึ้นดูแต่ไม่เห็นอะไร นอกจากเงาไม้โยกไปมา เสียงนั้นดังอยู่พักหนึ่งแล้วก็เงียบลง พอรุ่งเช้าพวกเขารีบเก็บของกลับ และสิ่งแรกที่เห็นตอนเดินผ่านลานดินตรงที่มีโลง คือโลงนั้นหายไป เช้าวันนั้นนัดบอกว่าไม่มีใครพูดเรื่องเมื่อคืนเลย เหมือนทุกคนพยายามไม่สบตาไม่อยากถามเมื่อคืนก่อน ใครได้ยินเสียงอะไรบ้าง ลานดินที่เมื่อวานยังมีโลงไม้ตั้งอยู่ ตอนนี้กลับเหลือแต่ร่องรอยบนพื้นเหมือนของหนักถูกลากออกไป รอยนั้นลากยาวเข้าไปในแนวต้นไม้ด้านหลัง เหมือนมีใครช่วยกันขยับโลงไปในป่าอีกฝั่ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาหยุดอยู่กับที่คือ ตรงปลายรอยลากมีเศษผ้าสีซีดๆขาดวิ่นติดอยู่ มันไม่ใช่ผ้าเก่าในป่าแน่ๆ เป็นผ้าคล้ายเสื้อคนที่ขาดตรงปลายแขน เหมือนถูกฉีกด้วยของมีคม และมีคราบน้ำตาลคล้ำๆติดอยู่ด้วย เอพูดเบาๆว่า อย่าบอกนะว่ามีคนข้างในจริงๆ ไม่มีใครตอบ นัดพยายามให้ทุกคนตั้งสติ แล้วเริ่มเดินย้อนกลับทางเดิม แต่เหมือนทางมันไม่ใช่ทางเดิมจริงๆ จากที่เคยมีร่องน้ำเล็กๆ และกอไผ่สูง ตอนนี้กลับมีพุ่มไม้แปลกๆ ที่เขาไม่เคยเห็นตอนขามา ทุกคนเริ่มถกกันว่า อาจจะหลงเพราะตอนเมื่อวานรีบหนี แต่ความรู้สึกของนัทไม่ใช่แค่หลงทาง เขารู้สึกเหมือนป่าเปลี่ยนไป เขาเล่าว่าเดินอยู่ราวๆครึ่งชั่วโมง ฟ้าก็เริ่มมืด ทั้งที่นาฬิกาเพิ่งเกือบ9 โมงเช้า มีหมอกบางๆลอยอยู่ตามแนวต้นไม้ เสียงแมลงเงียบอีกครั้ง ทุกอย่างนิ่ง จนได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองชัดเกินไป พอเดินมาอีกไม่กี่ก้าว เอก็หยุดกระทันหัน เขาชี้ไปที่พื้นแล้วพูดว่า มึงดูตรงนั้นสิ ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ข้างทางมีหลุมเล็กๆ ขนาดไม่ใหญ่พอจะฝังคน แต่ใหญ่พอให้รู้ว่ามันถูกขุดขึ้นมา ดินร่วนใหม่ๆกองไว้ข้างๆ เหมือนเพิ่งขุดเมื่อคืน นัดบอกว่ามันดูสดจนยังมีกลิ่นดินชื้นอยู่เลย ทุกคนมองหน้ากันไม่มีใครกล้าเดินต่อ แต่แล้วเก่งก็พูดว่า เดี๋ยว กูเห็นอะไรแปลกๆ เขาเดินเข้าไปใกล้แล้วหยิบเศษไม้ขึ้นมาดู เป็นเศษไม้ยาวประมาณศอกหนึ่ง มีรอยตะปูเก่าๆ นัดบอกว่ามันคือชิ้นส่วนของโลงที่พวกเขาเจอเมื่อวาน หลังจากนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นมาจากหลุม ไม่ใช่เสียงดังมาก แต่มันชัดเจนพอให้ทุกคนหยุดนิ่ง เสียงเหมือนข่วนดินจากข้างล่าง ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีก จูนเริ่มร้องไห้ บอกให้กลับเดี๋ยวนั้นเลย แต่เก่งยืนยันจะดูให้แน่ใจ เพราะคิดว่าอาจมีคนจริงๆถูกฝังอยู่ เขาใช้ไม้แหย่ลงไปในหลุม พอแหย่ได้แค่ครึ่ง เสียงข้างล่างก็หยุด และมีเสียงหายใจเบาๆ ดังขึ้นแทน นัดบอกว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนที่หอบแรงๆ แต่มันเป็นเสียงหายใจช้าๆ หนักๆ เหมือนคนแก่ที่นอนนิ่ง พอเขาเริ่มถอยหลัง เสียงนั้นก็ค่อยๆ เบาลง แล้วเงียบไป พวกเขาไม่รอช้า วิ่งออกมาจากตรงนั้นทันที แต่พอพ้นแนวต้นไม้ได้แค่ไม่กี่เมตร สิ่งที่เจอตรงหน้าทำให้ทุกคนต้องหยุดอีกครั้ง ตรงนั้นคือลานดิน ลานเดียวกันกับที่เจอโลงเมื่อวาน ทั้งที่พวกเขาเดินออกมาคนละทาง ตอนนั้นเอง นัดเริ่มรู้สึกได้ว่า บางอย่างในป่าไม่ต้องการให้พวกเขาออกไป เวลาผ่านไปอีกชั่วโมง ทั้งสี่คนเริ่มหมดแรง ไม่มีสัญญาณ ไม่มีเสียงเครื่องบิน ไม่มีแม้แต่เสียงน้ำจากลำห้วยที่ควรจะอยู่ใกล้ ทุกอย่างเงียบและอึดอัด จูนเริ่มพูดคนเดียวว่า มันตามมาใช่ไหม มันไม่ให้เราไปใช่ไหม แต่ไม่มีใครตอบเธอเลย นัดพยายามตั้งสติ พูดกับทุกคนว่าให้นั่งพักแล้วตั้งเข็มทิศใหม่ แต่ตอนนั้นเอง เอที่นั่งอยู่ห่างไปหน่อย กลับพูดขึ้นมาเสียงสั่นว่า พวกมึง ใครขุดดินอยู่ข้างหลังนั่น ทุกคนหันไปพร้อมกัน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงขุดดิน มันยังดังอยู่ชัดๆ เสียงเหล็กขูดกับดิน เสียงดินร่วง ดังจากหลังพุ่มไม้แค่ไม่กี่เมตร เก่งถือมีดเดินเข้าไปดู แหวกพุ่มไม้ออกไป แล้วเงียบไปเลย นัดเรียกเขาอยู่2-3 ครั้ง ไม่มีเสียงตอบ จนเอกับจูนทนไม่ไหว เดินตามเข้าไป พอเข้าไปอีกฝั่ง พวกเขาเห็นหลุมใหม่ ใหญ่กว่าหลุมเมื่อกี้ และตรงขอบหลุม มีรองเท้าของเก่งวางอยู่คู่หนึ่ง ไม่มีรอยเท้าคนเดินออกมา ไม่มีเสียงอะไรอีก หลุมดูเหมือนถูกขุดไว้รอสำหรับอะไรบางอย่าง นัดไม่กล้ารอ เขาลากเอากับจูนออกจากตรงนั้นทันที ทั้งคู่วิ่งไม่รู้ทาง วิ่งจนขาแทบหมดแรง เสียงในป่าดังตามมา เหมือนมีคนเดินตาม ไม่เร็ว แต่มั่นคง ก้าวทีละก้าว ตอนนั้นนัดบอกว่า เขารู้สึกได้ว่ามีสายตา มองจากข้างหลังตลอด แต่พอหันไป ก็เห็นแค่ต้นไม้กับหมอก พอวิ่งจนสุดทาง เขาก็สะดุดล้มตรงพื้นดินที่นุ่มเหมือนโคลน พอลุกขึ้น เขาก็เห็นว่าพื้นตรงนั้นคือ ดินที่มีรอยขุดใหม่ เหมือนหลุมอีกหลุมที่ถูกกลบแล้ว แต่ยังมีรอยไม้ยื่นออกมานิดๆ และไม้ที่โผล่มานั้น เขาจำได้ทันทีว่า เป็นไม้จากโลงศพเดิม นัดบอกว่าตอนนั้นทุกอย่างขาวโพลนในหัว จำได้แค่เขาคว้าแขนจูน แล้ววิ่งต่อจนฟ้าสว่าง สุดท้าย พวกเขาเจอถนนดินที่ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของป่า และมีรถชาวบ้านผ่านมาช่วยพาออกมา พอออกมาได้ นัดโทรหาตำรวจ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจจุดที่เขาบอก กลับไม่เจอลานดินแบบนั้น เจอแค่พื้นที่ป่าธรรมดา ไม่มีร่องรอยขุด ไม่มีหลุม ไม่มีอะไรทั้งนั้น ผ่านไปหลายเดือน นัดไม่เคยเจอเอหรือเก่งอีกเลย ตำรวจบอกว่าทั้งคู่ หายตัวไปในป่า ไม่มีหลักฐาน ไม่พบศพ และทุกครั้งที่ฝนตก นัดจะฝันเห็นตัวเองยืนอยู่กลางลานดินเดิม ในฝันจะมีเสียงลากไม้เบาๆ ลากผ่านหลังเขาไปช้าๆ และเขาจะตื่นขึ้นพร้อม กลิ่นสนิมที่ติดอยู่ในจมูกเสมอ หลังจากกลับออกมาจากป่านั้น นัดกลายเป็นคนเงียบ เขาไม่พูด ไม่หัวเราะ ไม่เที่ยวอีกเลย เขาเล่าว่าตอนนั่งรถกลับจากหมู่บ้านนั้น เหมือนยังได้ยินเสียงลากไม้เบาๆตามหลังรถ แม้จะไม่มีใครได้ยินนอกจากเขาเอง ตอนแรกผมคิดว่าเขาแค่ช็อก เลยพยายามชวนคุยเรื่องอื่น พาไปกินข้าว พาไปนั่งคาเฟ่ แต่ทุกครั้งที่เสียงเก้าอี้ขูดพื้น หรือมีเสียงคนลากโต๊ะ เขาจะสะดุ้งทันที เหมือนร่างมันตอบสนองเอง เวลาผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์ นัดโทรหาผมตอนเกือบเที่ยงคืน เสียงเขาสั่น เหมือนพยายามกลั้นไม่ให้ร้องไห้ เขาบอกว่า บอย มึงได้ยินเสียงไหม เหมือนมันอยู่ใต้บ้านกู ตอนนั้นผมยังงง คิดว่าเขาฝันร้าย แต่เขายืนยันว่า เสียงลากไม้ มันดังจากใต้พื้นบ้านจริงๆ บ้านของนัดเป็นบ้านไม้2 ชั้นเก่าๆที่เขาเช่าคนเดียว พื้นเป็นไม้ทั้งหมด ใต้ถุนบ้านโล่ง เขาเล่าว่าเสียงมันเริ่มตั้งแต่หัวค่ำ เป็นเสียงลากช้าๆจากมุมหนึ่งไปอีกมุม แล้วหยุดตรงใต้ห้องนอนของเขา ผมเลยขับรถไปหาทันที ตอนถึงบ้านราวตี 1กว่า นัดเปิดไฟทุกดวงในบ้าน สภาพเขาซีดจนแทบจำไม่ได้ พอผมถามว่าได้ยินเสียงอีกไหม เขาพยักหน้า แล้วเราทั้งคู่ก็นั่งฟัง ตอนแรกเงียบ มีแค่เสียงแมลงกับหมาเห่าห่างๆ จนเวลาผ่านไปราว10 นาที เสียงนั้นก็ดังขึ้นจริงๆ เหมือนมีใครเอาไม้หรือของแข็งลากผ่านพื้นดิน อยู่ข้างใต้บ้านเรานี่เอง เสียงนั้นลากช้าๆไปจนสุดทางแล้วก็หยุด ผมพยายามมองลอดพื้นลงไปแต่ไม่เห็นอะไร นัดไม่กล้าขยับตัวเลย เขาพูดแผ่วๆว่า เมื่อคืนก็แบบนี้ มันหยุดตรงนี้ทุกที ผมพยายามให้เหตุผลว่าอาจเป็นหนู เป็นสุนัข หรืออะไรก็ได้ที่อยู่ใต้ถุน แต่ในใจลึกๆ ผมเองก็รู้ว่ามันไม่เหมือนเสียงพวกนั้นเลย เสียงหนูมันแผ่วกว่า เสียงลากนี่มันมีน้ำหนัก เหมือนของใหญ่ลากไปกับพื้นดินแห้งๆช้าๆ และตั้งใจ พอรุ่งเช้าผมกับนัดลงไปดูใต้ถุน พื้นดินใต้บ้านเป็นดินแห้งแข็ง แต่ตรงใต้ห้องนอนนัด กลับมีร่องลึกยาวประมาณ2 เมตร เหมือนมีอะไรหนักๆถูกลากเป็นรอยไปทางกำแพง และปลายรอยลากนั้น มันหยุดตรงกับเสาไม้พอดี พอเราขุดดูนิดๆด้วยปลายไม้ เจอแค่ดินแห้งกับเศษไม้เก่าที่ขึ้นรา แต่กลิ่นมันแปลกมาก กลิ่นเดียวกับที่นัดบอกว่าได้กลิ่นในป่า กลิ่นสนิมที่มีเลือดเจือปน หลังจากวันนั้น นัดเริ่มไม่ได้ยินเสียงเฉพาะตอนกลางคืน แต่ได้ยินตลอดเวลา เช้า กลางวัน หรือแม้แต่ตอนเปิดเพลงในหูฟัง เขาบอกว่าเสียงลากไม้จะดังแทรกเข้ามาเบาๆ เหมือนเสียงมันตามทุกที่ เขาพยายามย้ายที่อยู่ แต่คืนแรกในบ้านใหม่ เสียงนั้นกลับมาอีก เสียงเดิม จังหวะเดิม เหมือนลากอะไรหนักๆไปจนสุดทางแล้วหยุด และทุกครั้งที่มันหยุด กลิ่นสนิมก็จะลอยขึ้นมาพร้อมลมเบาๆ คืนหนึ่งผมไปค้างด้วย นัดนอนไม่หลับ เขานั่งพิงหัวเตียง มือกุมขมับ ผมพยายามพูดให้เขาคลายเครียด แต่จู่ๆเขาก็เงียบ แล้วชี้ไปที่พื้นห้อง บอกว่า มึงได้กลิ่นไหม ตอนนั้นผมไม่ทันตอบ เพราะจมูกเริ่มได้กลิ่นคาวโลหะจางๆขึ้นมาจริงๆ ทั้งที่ห้องปิดสนิทไม่มีหน้าต่างเปิด และจากนั้นไม่นาน เสียงลากก็มาอีก มันไม่ดังมากแต่มันใกล้ เหมือนอยู่ใต้เท้าเราเลย นัดพูดเบาๆว่า มันมาถึงแล้ว มันรู้แล้วว่ากูยังอยู่ ผมพยายามเรียกชื่อเขา แต่เขาไม่ตอบ เขานั่งนิ่งเหมือนหมดแรง แล้วอยู่ๆก็พูดขึ้นว่า เมื่อคืนมันลากโลงมาไว้ตรงนี้ ผมถามว่าเขาหมายถึงอะไร นัดตอบว่า เมื่อคืนกูฝันว่ามันกลับมา โลงไม้ในป่านั้น มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ ผมพยายามปลอบว่าเป็นแค่ฝัน แต่เขาส่ายหัวช้าๆแล้วพูดว่า ถ้ากูไม่ได้เปิดมันวันนั้น มันคงไม่ตามมา ผมอึ้ง ผมไม่รู้มาก่อนว่าเขาเปิดโลง เขาบอกว่าวันนั้นตอนอยู่ในป่า หลังจากที่ทุกคนตกใจ เขาเดินกลับไปดูตอนกลางคืน เพราะเสียงเคาะมันไม่หยุด เขาใช้มีดงัดฝาโลงนิดเดียว แค่เพื่อจะแน่ใจว่ามีคนอยู่ข้างในไหม แต่พอฝาแง้มออก เขาก็เห็นบางอย่าง เป็นเงาเทาๆ เหมือนร่างคนที่ไม่มีหน้านอนนิ่งอยู่ข้างใน และหลังจากนั้น ทุกครั้งที่เขาหลับตา เขาจะเห็นเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ผมไม่รู้จะพูดยังไง ตอนนั้นผมคิดจริงๆว่าเขาอาจกำลังหลอนจากเหตุการณ์ในป่า เลยบอกให้เขาไปหาหมอ แต่นัดไม่ยอม เขาพูดว่า ของพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องหมอและบอย มันอยู่กับกู คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่ผมค้างที่บ้านเขา ผมหลับๆตื่นๆจนเกือบตี 3แล้วก็ได้ยินเสียงดังชัดเจนมาก แต่คราวนี้ไม่ใช่ข้างล่าง มันมาจากข้างห้อง เสียงลากของหนักผ่านพื้นไม้ช้าๆ ไปจนหยุดหน้าประตูห้องนัด แล้วมีเสียงเหมือนเคาะเบาๆ3 ครั้ง ผมวิ่งออกไป แต่พอเปิดประตู ห้องว่างเปล่า นัดไม่อยู่แล้ว หน้าต่างเปิด ลมพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นคาวสนิมแรงจนแทบอาเจียน เช้าตรู่ตำรวจมาที่บ้าน พวกเขาพบนัดนอนอยู่ใต้ถุน ร่างไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ตรงพื้นใต้เขา มีร่องลากดิน ยาวจากกำแพงบ้านไปหยุดตรงที่เขานอน และข้างตัวเขามีเศษไม้ที่ขึ้นรา เหมือนชิ้นส่วนของโลงไม้เดิมในป่านั้น ผมไปงานศพนัด ระหว่างที่ยืนมองโลงของเขาอยู่เงียบๆ ลมเบาๆก็พัดเข้ามาจากประตูวัด และในชั่วขณะหนึ่ง ผมสาบานได้เลยว่าได้ยินเสียง เหมือนเสียงลากไม้เบาๆ จากด้านหลังโลงของเพื่อนผมเอง บางคนอาจคิดว่าโลงศพที่อยู่กลางป่าเป็นเพียงซากของการฝังศพเก่า แต่บางทฤษฎีเชื่อว่าสิ่งที่เราพบในป่า ไม่ใช่ของหลงเหลือจากอดีต แต่อาจเป็นสิ่งที่ป่าตั้งใจให้เราเจอ เพื่อเตือน หรือเพื่อพาเราไปแทนที่บางอย่างที่ขาดหายไป มีคนเคยบอกไว้ ป่าไม่เคยว่างเปล่า มันแค่เงียบพอที่จะทำให้เราคิดว่าเราอยู่คนเดียว ทั้งที่จริง บางครั้งสิ่งที่อยู่ตรงนั้น อาจกำลังมองกลับมา แล้วคุณล่ะ ถ้าเดินอยู่ในป่าคนเดียว แล้วเจอโลงศพที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน คุณจะหนีหรือจะเปิดมันดู